จากผู้หญิงธรรมดาสู่เศรษฐีพันล้าน เรื่องจริงของซาร่าแบกลีกับพลังจิตใต้สำนึก เจ้าเชื่อบ่ว่าผู้หญิงธรรมดาที่ล้มเหลวจากการขายแฟกแต่ละเครื่องจะกลายเป็นเศรษฐีพันล้านได้ มื้อนี้เฮามีคำตอบมาให้ ซาร่าแบกลีเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ Space และเป็นพนักงานขายแฟกเนาะ เราเคยเจอความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซาร่าถูกปฏิเสธจากลูกค้านับบ่ถ้วนเลย เราเฮ็ดเวียกหนักแต่บ่มีเป้าหมายที่ชัดเจน จนบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดหยังต่อในชีวิต และการขายในแต่ละวันนี้มันก็บ่ได้เติมเต็มให้กับชีวิตของเราเลย จุดเปลี่ยนของซาร่าเกิดขึ้นเมื่อเราตั้งคำถามกับตนเองว่าข้อยสามารถเฮ็ดหยังเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองได้แน่ และมื้อหนึ่งซาร่าได้ค้นพบว่าผู้หญิงหลายๆคนต้องการชุดชั้นในไว้เสริมสร้างบุคลิกภาพและความมั่นใจให้กับตนเอง เราเลยตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจออกแบบและผลิตแบรนด์สเปกออกมา และสินค้าของเราก็ได้รับการนิยมเป็นอย่างดี และเฮ็ดให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่สำคัญที่เฮ็ดให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จนั้น มันบ่ได้ขึ้นอยู่ที่ผลิตภัณฑ์อย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่ที่จิตใต้สำนึกของเราต่างหาก และนี่ก็คือเทคนิคที่ซาร่าใช้จิตใต้สำนึกผลักดันตนเองให้ประสบความสำเร็จในชีวิต หนึ่งคือการ visualization ซาร่าได้กล่าวไว้ว่าเราได้จินตนาการว่าสินค้าของเราเป็นที่ต้องการของผู้คน และเราเห็นอีกว่าสินค้าของเราได้ไปวางขายห้างค้าใหญ่ๆแต่ละห้างค้า และสินค้าของเราก็ได้ไปวางขายตามที่เราได้จินตนาการไว้เลย สอง คือ positive self talk ซาร่าได้กล่าวในการสัมภาษณ์กับ Master Class ว่าเราได้เว้าประโยคที่สร้างพลังแห่งใจให้กับตนเองตลอดเวลา เราเว้าคำนี้ข้อยสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เว้าแบบนี้กับตนเองตลอดเวลา สาม คือการเขียนเป้าหมาย ซาร่าเขียนเป้าหมายของตนเองได้อย่างชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นเลย และเราติดเป้าหมายของเราไว้บอนที่เราแนมเห็น เพื่อกระตุ้นให้ตนเองได้เฮ็ดตามเป้าหมายของเราให้สำเร็จ สี่ คือการ reframing failure ซาร่าได้กล่าวไว้ว่าพ่อของเราจะถามเราในทุกๆวันว่ามื้อนี้ล้มเหลวในเรื่องใด และมันเฮ็ดให้เราได้เบิ่งความล้มเหลวในแต่ละวันนั้นเป็นโอกาสในการเรียนรู้ในทุกๆวัน ห้า Learning from Mentor ซาร่าได้กล่าวไว้ว่าแรงบันดาลใจที่เราได้มาจากส่วนหนึ่งของการฟังเทปคาสเซ็ตของเวนไดเออร์ และมันเฮ็ดให้เราได้เปลี่ยนมุมมองในการเบิ่งชีวิต และเฮ็ดให้เรามีพลังในการคิดบวกอีก จากเซลล์สาวธรรมดากลายเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ Space ที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ นอกจากนั้นเรายังได้รับการยกย่องจาก Forbes ว่าเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ก่อตั้งธุรกิจเองที่ประสบความสำเร็จหลายที่สุด ซาร่าพิสูจน์ให้เห็นว่าความล้มเหลวบ่แม่นจุดจบของชีวิต หากใช้จิตใต้สำนึกซอกหาโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ชีวิตของเจ้าก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สิ่งที่ซาร่าเฮ็ดก็คือใช้จิตใต้สำนึกเปลี่ยนมุมมองของชีวิต และนี่ก็คือเทคนิคในการใช้จิตใต้สำนึกเฮาก็เลยเอามาปรับประยุกต์ใช้ในซีรีส์โปรแกรมจิตของเฮา และในซีรีส์โปรแกรมจิตของเฮาจะมีเพลงโปรแกรมจิตไว้ให้เจ้าฟังเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับตนเองทั้งตอนเช้าและก่อนนอน และนอกจากนั้นยังมีรูปภาพ สิบสี่ รูปภาพไว้จินตนาการถึงเป้าหมายเนาะ และนอกจากนั้นยังมีคำ affirmation และคำอธิษฐานจิตไว้ให้เจ้าสร้างความเชื่อมั่นให้กับตนเองในการก้าวเดินต่อไปข้างหน้า เจ้าเองก็สามารถสร้างเรื่องราวความสำเร็จในแบบของเจ้าได้ เริ่มต้นตั้งแต่มื้อนี้ มาค้นหาพลังในจิตใต้สำนึกที่ลี้อยู่ในโตเจ้า